รูปภาพนี้นะครับ คืออะไรครับเพื่อนๆ คนนะครับ ลุกขึ้นจากเตียงใช่ไหมครับอ่าลุกขึ้น ภาษาอังกฤษก็คือ get up get up แปลว่าลุกขึ้นนะครับเนี่ยคนลุกขึ้นจากเตียงนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ get up get up แปลว่าลุกขึ้น อันนี้นะครับ เวลาเขายิงกระสุนมา เราต้องแบบหมอบลง กลัวโดนลูกหลง หมอบลง ภาษาอังกฤษก็คือ get down get down แปลว่าหมอบลงนะครับ หมอบลง ภาษาอังกฤษก็คือ get down get down แปลว่าหมอบลง อันนี้ผู้คนขึ้นรถไฟ ภาษาอังกฤษก็คือ get on the train get on the train นะครับ ผู้คนขึ้นรถไฟ ภาษาอังกฤษก็คือ get on the train get on the train นะครับ อันนี้ผู้คนลงรถไฟ ผู้คนลงรถไฟ ภาษาอังกฤษก็คือ get off the train get off the train นะครับ ผู้คนลงรถไฟ ภาษาอังกฤษก็คือ get off the train get off the train ผู้คนลงรถไฟ อันนี้ผู้หญิงขึ้นรถ ผู้หญิงขึ้นรถ ภาษาอังกฤษก็คือ get in the car get in the car นะครับ ผู้หญิงขึ้นรถนะครับ ภาษาอังกฤษขึ้นรถก็คือ get in the car get in the car นะครับ ขึ้นรถ ลงจากรถ ภาษาอังกฤษก็คือ get out of the car get out of the car แปลว่าลงจากรถนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ get out of the car get out of the car แปลว่าลงจากรถนะครับ